สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Buzzing ช่องที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นของยานพาหนะระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์สุดล้ำหรือแม้แต่เครื่องบินรบอันทรงพลัง และในวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับฮจู่โจมระดับโลก หรือเฮลิคอปเตอร์จู่โจมที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำหน้าและน่ากลัวที่สุดของยุค โดยเราจะมาเจาะลึกทุกองค์ประกอบที่คุณอยากรู้ ตั้งแต่การออกแบบเครื่องยนต์สมรรถนะไปจนถึงฟีเจอร์ความปลอดภัยและสิ่งใหม่ล่าสุดสำหรับปี 2025 ที่ทำให้ฮ ลำนี้ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆไปอีกระดับ สำหรับปี 2025 ฮจู่โจมระดับโลกได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้งในด้านเทคโนโลยีการตรวจจับ การป้องกันตัวเองและระบบอาวุธโดยรุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับเรดาร์ AESA แบบใหม่ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้รอบทิศทาง เพิ่มระยะการค้นหาและความแม่นยำ พร้อมทั้งติดตั้งระบบต้านจรวดนำวิถีรุ่นล่าสุดที่ใช้ AI วิเคราะห์และหลบหลีกได้แบบเรียลไทม์ ด้านอาวุธก็ได้รับการอัปเกรดด้วยระบบปล่อยจรวดนำวิถีที่ควบคุมผ่านหน้าจอสัมผัสและระบบยิงแบบ Fire and Forget ซึ่งช่วยให้ฮ สามารถโจมตีได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้นกว่าที่เคย ในเรื่องของราคาฮจู่โจมระดับโลกปี 2025 นั้นมีราคาสูงขึ้นเล็กน้อยจากรุ่นก่อนหน้า โดยราคาประมาณอยู่ที่ 1,250 ล้านบาทต่อลำซึ่งครอบคลุมทั้งระบบอาวุธเรดาร์และอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบครัน เหมาะสำหรับกองทัพที่ต้องการความเหนือชั้นทั้งในภารกิจโจมตีและลาดตระเวน โดยราคานี้ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีที่ได้รับมาแบบครบชุด ฮอนกฮูกลำนี้ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบชาฟอร์คู่กำลังสูง ที่ให้แรงม้ารวมมากกว่า 3,500 แรงม้าทำให้สามารถบินขึ้นจากที่ราบหรือจากเรือบรรทุกเครื่องบินได้อย่างคล่องแคล่ว มีความเร็วสูงสุดประมาณ 315 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถบินต่อเนื่องได้ไกลถึง 600 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมน้ำมัน นอกจากนี้ระบบส่งกำลังยังได้รับการออกแบบใหม่ให้รับแรงบิดสูงขึ้น ลดการสั่นสะเทือนและเพิ่มประสิทธิภาพในทุกสภาพอากาศและภูมิประเทศ ด้านการประหยัดน้ำมันฮจู่โจมลำนี้มีอัตราการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงที่ดีขึ้นราว 15%จากรุ่นก่อนหน้าด้วยการปรับปรุงระบบการเผาไหม้ในห้องเครื่องทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจระยะไกลได้มากขึ้นโดยไม่ต้องหยุดเติมน้ำมันบ่อยครั้ง ซึ่งในสถานการณ์จริงถือว่าได้เปรียบอย่างมาก โดยเฉพาะในภารกิจแนวหน้า แม้จะเป็นฮจู่โจมแต่ภายในห้องนักบินถูกออกแบบให้ทันสมัยและสะดวกสบายยิ่งขึ้นด้วยเบาะนั่งแบบลดแรงกระแทก ระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire และหน้าจอแสดงผลแบบมัลติฟังก์ชันที่สามารถปรับแต่งได้ตามความถนัดของผู้ขับ ทั้งยังมีระบบควบคุมอุณหภูมิภายในและฉนวนกันเสียงที่ช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอกในระหว่างบิน ในส่วนของระบบสารสนเทศและการเชื่อมต่อนั้นฮอรุ่นนี้มาพร้อมระบบการสื่อสารผ่านดาวเทียมแบบเข้ารหัส สามารถส่งข้อมูลวิดีโอและเสียงแบบเรียลไทม์กลับไปยังศูนย์ควบคุมภาคพื้นได้ทันที ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในโลกนอกจากนี้ยังรองรับการเชื่อมต่อกับ UAV หรือโดรนลาดตระเวนแบบอัตโนมัติ เพื่อร่วมกันปฏิบัติการในพื้นที่เป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ในด้านความปลอดภัยฮอจู่โจมระดับโลกปี 2025 ได้ติดตั้งระบบเกราะคอมโพสิตแบบใหม่ที่สามารถทนแรงระเบิดได้ดีกว่าเดิมถึง 30%รวมทั้งติดตั้งระบบตรวจจับการล็อกเป้าจากขีปนาวุธและระบบปล่อยเป้าหลอกอัตโนมัติที่สามารถทำงานได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน อีกทั้งยังมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ด้วยระบบเตือนชน ระบบควบคุมความสูงอัตโนมัติและระบบนำร่องที่ใช้ AI คำนวณเส้นทางหลบเลี่ยงภัยอันตรายแบบเรียลไทม์ สรุปแล้วฮอจู่โจมระดับโลกปี 2025 คือหนึ่งในยานรบที่ตอบโจทย์ที่สุดสำหรับกองทัพสมัยใหม่ ด้วยการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีอาวุธที่ล้ำสมัย ระบบป้องกันตัวเองที่เหนือระดับ และการออกแบบที่ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายของนักบิน เป็นอีกหนึ่งผลงานระดับโลกที่ยืนยันว่าฮอจู่โจมไม่ได้มีดีแค่ความเร็วและอาวุธ แต่ยังคืออัจฉริยะทางยุทธวิธีที่ไม่มีใครเทียบได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Bike Buzzing เพื่อไม่พลาดเรื่องราวยานยนต์และอากาศยานที่น่าสนใจแบบนี้อีกนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า